ルルーシュが生きろと言ったんだ。何としてでも生き抜いてやるさ。
เราจะมาสรุปเพชรที่ได้จาก เนื้อเรื่องภาคคืนชีพบทที่เจ็ดนะครับ ว่าในแคมเปญเนี่ยเราจะได้เพชรเท่าไหร่บ้าง ด่าน battle จะมีทั้งหมด สิบ ด่าน ทั้งหมดทั้งสิ้นได้ สองพัน เพชรนะครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม phase นะฮะ phase ละ ห้าสิบ เพชร สิบสาม คูณ ห้าสิบ จะได้ประมาณ หกร้อย ห้าสิบ เพชร เออ โดยประมาณนะ ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เพชร โดยประมาณ แล้วก็ยังมีส่วนของ ภารกิจนะฮะ ภารกิจอิมแคมเปญนะฮะ เออ ภารกิจแคมเปญนะครับ ก็จะมี อ่า อันเนี้ย หนึ่งพัน เพชรเนาะ แล้วก็จะมีส่วนของ Quest Total Quest ถาวรนะฮะ ก็จะมีอีก หนึ่งพัน เพชรนะครับ อ่ะ เรามารับให้หมดแล้วกันนะ ก็จะมีทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณนี้นะครับ ไอ้หนึ่งร้อยเนี่ยมาจาก Level ไอ ดี ถึง สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้พิซซ่า ได้กล่องคิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค เรามานี่กันดีกว่า มาวิเคราะห์ตู้กาชาแล้วค่อยสุ่มกัน
尾形兄弟はネオブリ
ตู้กาชางวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ผมค่อนข้างอยากได้อยู่พอสมควรนะ เออ โดยเฉพาะตัวของ ดีเซลนะครับ หรือว่าตัวของมาริโอดีเซล มายะดีเซล ถ้าเกิดเล่นเป็นตัวผู้หญิงอะนะ โอเค เรามาดู ความสามารถกันดีกว่า มา ความสามารถของมาริโอ มายะ ภาคคืนชีพ สี่ดาว ลุคไทยนะฮะ ก็จะอยู่ กี่กลุ่มเนี่ย สามกลุ่มนะฮะ ก็จะมีกลุ่มสหประชาชาติ แล้วก็มีกลุ่มภาคีสวินดัม แล้วก็มีกลุ่ม Lost Story ที่เป็นชื่อเกมนะฮะ ลุค look type ของตัวมาริโอเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเน้นเลือด เน้น defense มีพลังโจมตีประชิดนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของ look type นะ เออ ก็คือเลือดเยอะ defense เยอะ พอโจมตีประชิดได้อะไรแบบนี้ ทีนี้เรามาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่ามา อันเนี้ยมันจะมีหลายเอฟเฟกต์นะฮะ ผมจะพูดทีละเอฟเฟกต์ละกัน ก็คือ ในกรณีที่ ตัวของ มาริโอ มีค่า เอช พี เท่ากับ ห้าสิบ หรือน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ เออ ประมาณนั้น ก็จะได้โล่ฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าแมท เอช พี ก็ ตีว่าอาจจะได้โล่ฟ้าประมาณ แปดพัน เออ ตี ตีประมาณนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีกรณีที่ว่าถ้า เอช พี มีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ลดความเสียหายที่ได้รับอีก ศูนย์จุดห้า เออ ในกรณีที่ เอช พี อ่ะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค โอเค น้อยกว่า ห้าสิบ โอเค มันมีสองเอฟเฟกต์แค่นั้น สองเอฟเฟกต์ก็คือถ้า ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ จะได้แค่โลฟ้า แต่ถ้าเกิดเป็นน้อยกว่า ห้าสิบ ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีลดความเสียหายที่ได้รับ ศูนย์จุดห้า เท่า การตายได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ ฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็จะมีทุกทุก สิบ วินาที ก็จะทำการการตายได้หนึ่งครั้ง อ่ะ แล้วก็ฟื้นค่า เอช พี อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปคือเป็น skill ใส่แท้งที่ ตายยากอะ เอาง่ายๆ เพราะมันมีการตายหนึ่งครั้ง แล้วพอตายปุ๊บ อ่ะ ถ้า เอช พี เหลือหนึ่งเนี่ย ก็จะฮิลอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็จะมีฮิลเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็ไม่ตายอ่ะ เพราะว่า เอามาเล่น arena ก็ได้นะ เออ เพราะว่าทุกๆสิบวิเอง แป๊บเดียวก็ น่าจะตีทะลุเสาได้แล้ว อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป โอเค skill ที่สองคือ ลงมามีผลทันทีทุกๆสิบห้าวินาที ในระยะเวลา สิบห้า วิ ทำการลด ลดไอเนี่ย ลดค่าการใช้งานของ skill Nightmare Flame ของมาริโอมายะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหุ่นที่มาริโอมายะขับนั่นแหละ เออ แล้วก็เพิ่ม max เอช พี อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่าง battle เนี่ย ถ้าหากตัวของมาริโอมายะได้ทำการขับหุ่นที่มีชื่อว่าเพดูลัม ก็จะลดเวลาเตรียมการให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนเริ่มต้นด่าน เออ ก็คือ หุ่นเพดูลัมส่วนใหญ่อะ ที่มันเป็น full arm หรือว่าเพดูลัม resurrection หรือเพดูลัมเรียแหละ มันจะมีระยะเวลา cooldown เริ่มต้นใช่ไหม มันก็เลย ทำให้ลงยาก หรือว่าอาจจะลงไม่ได้เลยตอนนี้ ถ้ามีตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะช่วยลดเวลาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าที่ ถ้าถ้าเรามีคุณคาริสก็คือสบายแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้ทดแทนกันได้ ทำให้เราเล่นตัว Pendulum Full Arm ได้ แล้วก็เล่นตัว Pendulum Resurrection ได้พร้อมกันได้ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ อ่า การ debuff ให้อีก การ debuff จำพวกอยู่การเคลื่อนไหว เออ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่ อ่ะเรามาดูหุ่นประจำตัวอย่าง Pendulum Resurrection นะฮะ Pendulum Resurrection เนี่ย มีค่าพลังโจมตีถึง สี่ร้อยสามสิบ นะฮะ แล้วมีค่า Defense ที่ สามร้อยสามสิบ โอเค เรามาดูการโจมตีปกติดีกว่า การโจมตีปกติเนี่ยคือโจมตีสามเป้าหมายในระยะสีแดงนะครับ จำเป็นต้องใช้เวลาเตรียมการ สามสิบ วินาทีถึงจะลงสู่สนามได้นะครับ เราก็ต้องรอไป สามสิบ สามสิบ วิอ่ะสมมุติว่าเราได้หน้าตู้หนึ่งตัว ก็ลดเวลาไปครึ่งหนึ่งก็เป็น สิบห้า วิ แต่ถ้าเรามีเพนดูลัมเอเรามีดีเซลขุนนางอ่ะถ้าเรามีดีเซลขุนนางที่เป็นผู้ล้างแค้นเราอาจจะลงได้เลย เพราะว่ามันลดเวลาให้ซึ่งกันและกันอ่ะ เออ โอเค เรามาดูถ้าไม่ตายหุ่นมา ถ้าไม่ตายหุ่น skill Nightmare Flame นะครับ โดยการใช้ อ่า เอฟเฟกต์แรกคือ จะใช้ค่า เอช พี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในการใช้งาน skill Nightmare Flame นะครับ ทำการกวาดศัตรู สิบ เป้าหมายในในระยะด้วยพลังโจมตีคูณ สิบห้า เท่านะครับ ในระหว่างที่ skill ทำงานอยู่ ก็จะเพิ่มผล อ่า เพิ่มเพดาน damage ที่ทำได้อีก อ่า ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ดูตัวเลขแป๊บนึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ แล้วก็เมื่อใช้ skill Nightmare Flame ครบ สอง ครั้ง จะทำให้ตกอยู่ในสภาวะที่ใช้งาน skill Nightmare Flame ไม่ได้ ห้า วินาที ก็เป็นหุ่นที่ใช้ถ้าไม่ตายง่าย แล้วก็ถ้าไม่ตายมันสอดคล้องกับ skill มาริโอ เพราะว่าใช้ทีหนึ่งอ่ะ มัน เก้าเก้าเก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือเกือบตายอ่ะ เอาง่ายๆ พอเกือบตายปุ๊บ มันเอฟเฟกต์ของตัวมาริโอมันก็จะทำงานด้วยไหมเออ ได้เลือด ได้โล่ฟ้า ได้ max เอช พี เยอะแยะไปหมดนะฮะ โอเค ทักษะหุ่นที่หนึ่งมา ในระหว่าง battle เนี่ย การโจมตีของ Pendulum Resurrection จะทำการโจมตีทะลุ buff เพิ่มพลังป้องกัน ลดความเสียหาย โล่ฟ้า damage ที่ต่ำกว่าจะเป็นโมฆะได้นะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยคือมันจะบรรเทาสภาวะที่ไม่สามารถใช้ skill Nightmare Flame ได้ไอ้ห้าวินาทีนั่นแหละ ทุกๆครั้งที่มีที่มีการใช้ถ้าไม่ตายครบสองครั้งอ่ะ มันจะมีโอกาสบรรเทา เออ แต่มันไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยนะ มันแค่อาจจะบรรเทาลงจากห้าวิเป็นสี่วิอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ถือว่าดีกว่าไม่มีอ่ะ เออ ส่วน skill ที่สองนี่คือ ถ้ามาริโอมายะเป็นคนขับ ในหกสิบวินาทีแรก ทุกๆห้าวินาทีในระยะเวลาห้าวินาที ทำการเพิ่มพลังโจมตี ผล skill max เอช พี พลังป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มเร่งความเร็วให้กับตัวเอง สองเท่านะฮะ อ่าโหมด G Night นะครับ ส่วนอ่าส่วนทักษะที่สี่นะฮะ ในระหว่าง battle ในตอนที่ใช้งาน skill Nightmare Flame ของตัวเอง เพิ่มผลเพดาน damage ที่ทำได้อีกสองเท่า อ่ะ โดยรวมคือเป็นหุ่นที่ มันต้องให้เจ้าตัวขับอ่ะ ให้มาริโอคนอื่นขับได้ไหม ก็ได้ แต่เลือดจะพอใช้ไหมก็อีกเรื่อง <laughs> เลือดจะพอใช้ไหมก็อีกเรื่อง มาเรามาพูดถึงนาดิวล่ากันมา นาดิวล่านะครับ เป็น queen สี่ดาวอยู่ในกลุ่มราชอาณาจักรจิวสถานนะฮะ ก็เป็น queen type เป็นตัว damage นั่นแหละ เก่งสายประชิดตามรุ่นพี่อย่างคารี่เลยเว้ย <laughs> มันตามรอยคารี่แบบเป๊ะๆเลย คือเลือดเยอะ พลังโจมตีประชิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เรามาดู skill กันดีกว่ามา skill ที่หนึ่งคือในระหว่าง battle นะครับ ก็จะทำการ เมื่อตัวนาดิวล่าทำการขับหุ่นการูล่าชูและขามา ก็จะทำการลดเวลาเตรียมการให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือหุ่นของไอการูล่า ไอหุ่นการูล่าตัวตัวประจำตัวของนาดิวล่าเนี่ย มันมีเวลาเริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ เออ แต่ก็ลดให้อีก ห้าสิบ ถ้าขับ ถ้าเกิดมี Nightmare Flame ถ้าเป็น Nightmare Flame ของราชอาณาจักรจิวสถาน ก็ลดอีก ห้าสิบ อันนี้คือลดทั้งทีมเลยมั้ง เออ ถ้าลดทั้งทีมเนี่ย คือเอาง่ายๆ ตัวของ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นของไอหุ่นของหุ่นของตัวนั้นอะไอที่เป็นน้องสาวน้องชายของแชมนาชาริโอ เออ ชาริโอเนี่ย ก็จะลดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อ่า แต่เดิมที skill ของชาริโอมันก็ลดให้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ ก็ ก็ถือว่าอันนี้มันเป็นตัว support หุ่น อ๋อ ไอหุ่นบัตทารันดูไง เออ หุ่นบัตทารันดูมันติด cooldown เหมือนกัน เออ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็ลดค่า cost ให้อีก สิบหก แต้ม ก็คือค่าคอร์สอาจจะเป็นค่าคอร์สของหุ่น เออ ค่าคอร์สหุ่นไอจิวสถานอะมันแพงมาก ใช่ มันแพงจัดๆเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าเอามาใช้บัตทารันดูได้ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ลดค่าคอร์สเวลาหันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเพดาน damage ที่ทำได้อีก สี่หมื่นห้าพัน นะ เป็น queen สาย sup ให้กับทีมราชอาณาจักรจิวสถานนั่นแหละ แล้วเรามี Nightmare กี่เครื่องที่เป็นจิวสถาน ก็จะมีไอหุ่นของชาริโอ หุ่นแมมปอน บัตทลันดู แล้วก็มีชู ไอการูล่าชูราขามา เออ ก็ถือว่ามีสามเครื่องอ่ะ ก็เอามาใช้ได้ ดี วี ดี ฟอร์สกิลครั้งหน้าอาจจะแจกอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป สำหรับคนที่อยากลองเล่นทีมจิวสถาน Nightmare ของจิวสถานก็น่าสนใจนะ skill ที่สองเนี่ยคือ ทุกๆครั้งที่กำจัดศัตรูได้หนึ่งเครื่อง ทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลพลังโจมตีและผล skill อีก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้า วินาที ทุกๆครั้งที่กำจัดศัตรูห้าเครื่องนะครับ ก็จะทำการ stun ศัตรูทั้งหมดในสนาม ทั้งหมดในสนาม สาม วินาทีนะ โอ้ ทุกๆครั้งที่กำจัดศัตรูได้สิบเครื่อง ก็ทำการแจก damage ตายตัวให้กับศัตรูทั้งหมดในสนาม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ย แต่ว่า อ่า มันต้องเป็นด่านศัตรูเยอะๆ ถึงจะคุ้ม ถ้าเป็นด่านหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ อาจจะดูไม่คุ้มเท่าไหร่ เออ มันก็เลยกลายเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับสู้บอส ในความรู้สึกนะ เท่าที่อ่านมา แต่ว่าตัวหุ่นล่ะ ตัวหุ่นเนี่ยคือการูล่าชูและขามา อ่ะ โจมตีได้แค่ประชิดนะฮะ พลังโจมตี สี่ร้อยสิบ defense สามร้อยหกสิบ นะครับ ทำการโจมตี สาม เป้าหมายในระยะสีแดงนะครับ จำเป็นต้องใช้เวลาเตรียมการ สิบ วินาทีถึงจะลงสู่สนามได้ อ่ะ ส่วน skill Nightmare Flame อ่า ต้องใช้ค่า เอช พี สองพันห้าร้อย ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการกวาดศัตรู หก เป้าหมายในระยะด้วยพลังโจมตีคูณ เก้า เท่า มี damage ตายตัว สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ในระหว่างที่ skill ใช้งานอยู่เพิ่มเพดาน damage ให้อีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มีทุกๆครั้งที่มีการใช้ skill Nightmare Flame ครบ สาม ครั้ง จะทำให้ตกอยู่ในสภาวะที่ใช้ทำให้ตายไม่ได้ ใช้ skill Nightmare Flame ไม่ได้ ห้า วินาทีนะครับ โอเค เรามาดูทักษะหุ่นกัน มี สี่ อันเหมือนกันเลย ทักษะแรกบอกว่าในระหว่าง battle เนี่ยทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทักษะที่สองเนี่ยคือ ทุกครั้งที่มีการใช้ skill Nightmare Flame หนึ่งครั้ง ทำการแจก damage ตายตัวให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ skill Nightmare Flame อ่า damage ตายตัวประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หก อ่า หก ด้วยด้วยพลังโจมตี อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ก็คือไม่มีด้วยพลังโจมตี กวาดศัตรูหกเป้าหมายในระยะ skill Nightmare Flame ไอ้สีเหลือง โดยการแจก damage ตายตัว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนทักษะที่สามเนี่ย คือถ้าหากนาดิวล่าเป็นคนขับนะ ลงมามีผลทันทีทุกๆห้าวินาที ทำการ สร้าง damage ต่อเนื่อง สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองเหรอ ห้า วินาที แต่ว่าจะได้จะได้ buff เพิ่มโอกาสหลบหลีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งความเร็วให้ตัวเอง หนึ่งจุดห้า เท่า ก็อันนี้อาจจะคล้ายๆกับหุ่นของชาริโอไง ที่มันทำลายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชาริโออ่ะมันแย่กว่าคือชาริโออ่ะมันทำร้ายตัวเองด้วย แล้วก็มี skill ของมัน skill ของหุ่นอีก เออ แต่เนี้ย skill หุ่นทำร้ายนาดิล่าเองว่าจะเป็นต้องมีตัวฮิวอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ skill ที่สี่คือทุกครั้งที่มีการใช้งาน skill Nightmare Flame ที่ตกอยู่ในสภาวะที่ใช้ไม่ได้นะ จะบางเทาลงทุกๆสองครั้ง ก็คือในในตอนที่เราใช้ถ้าไม่ตายครบสองหรือสามครั้งเนี่ย จะมีโอกาสที่บรรเทาลง อาจจะไม่ใช่ห้าวิ อาจจะเป็นสี่วิ ไม่ก็สามวิ แล้วแต่ดวง แต่นั่นแหละ ก็เวลาใช้ถ้าไม่ตายก็คิดให้ดีประมาณนั้น ถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวไหนอ่ะ ผมก็อยากได้ตัวหน้าตู้อย่างมาริโอมากกว่า เพราะว่าชอบหุ่นเมดูล่ามากๆเลยว่ะร่างนี้ แต่แอบเสียดายที่ว่าไม่มีลูกเล่นอื่น อย่างเช่นเปลี่ยนโหมดเป็น อ่า Blast Arm หรือว่า Air Arm ได้ในการต่อสู้แอบเสียดายนึกว่าจะทำแบบซูซาคุกับคาเรนในภาคคืนชีพอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันดีกว่า มา ลุย คือ ไอ ดี ผมเน่าไปสาม ไอ ดี แล้ว ถ้าพูดตรงๆนะ ก็คือเน่าไปสาม ไอ ดี ถ้าได้ตัวมาริโอหน้าตู้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ใน ไอ ดี หลักเนี่ยคงหมดหวังแล้ว
条件は全てクリアされた。
น่าจะเกลือครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ